ก็ตั้งแต่อาสี่รู้จักวิธีนี้เนี่ยก็นกอาสี่เนี่ยขาไม่ถ่างอีกเลยนะเพื่อนๆซึ่งคอกนี้เนี่ยได้มาทั้งหมด2ตัวด้วยกัน และ2ตัวนี้เนี่ยเป็นนกตาแดงทั้ง2ตัวเลยนะเพื่อนๆถือว่าเป็นสีลูติโน่เหมือนแม่มันทั้ง2ตัวเลยนะครับผมนกอาสี่เนี่ยคลอดมาปุ๊บล้วงมาปุ๊บมันก็เชื่องแบบนี้นั่นแหละนี่ สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง อาสี่ Family นะครับผมวันนี้เรามาเจอกับอาสี่แล้วนะครับวันนี้อาสี่ก็จะมาในหัวข้อนำเสนอเกี่ยวกับสิ่งประดิษฐ์เปลี่ยนโลกสิ่งประดิษฐ์ของอาสี่ในวันนี้เนี่ยก็คือนี่ตัวนี้เลยตัวนี้เลยนะครับผมนี่ตัวนี้นะครับ หลายคนก็จะบอกอาสี่ว่าเฮ้ยพี่อาสี่นี่มันตะแกรงนี่ว่าใช่แล้วครับผมนี่คือตะแกรงนะนี่คือใครจะเรียกว่าตะแกรงก็ได้นะหรือว่าใครจะเรียกว่าตะไคร่ก็ได้นะไอ้ที่เพื่อนๆเห็นกันในท้องตลาดเนี่ยเขาจะเป็นสีเขียวนะแต่ว่าอาซีอ่ะหาซื้อสีเขียวไม่ได้นะหาได้แต่สีดำก็เลยต้องใช้สีดำนะครับผมแต่ว่าอันนี้จริงแล้วมันใช้ได้เหมือนกันเนาะเพราะว่าสีเขียวเนี่ยมันก็เป็นสีเขียวเนาะสีดำมันก็เป็นสีดำเนาะมันใช้ได้เหมือนกันเลยเดี๋ยวผมจะแกะเชือกก่อนนะครับนี่อาซีซื้อมาในราคา40 บาทเนี่ยโอ้โห40 บาทนี่คือแบบ โคตรเยอะอ่ะเพื่อนๆดูแต่ว่าเขาขายเป็นเมตรนะเมตรหนึ่งเนี่ยประมาณ 4-5 หรือว่า50นี่แหละอาสิจำไม่ได้นะแต่ว่าพอดีว่าอันนี้เป็นเศษของในร้านก็เลยซื้อมาในราคา40 บาทถามว่าซื้อมาทำไมเราซื้อมาเพื่อที่จะทำการลองรังเพาะนะครับผมเพื่อที่จะป้องกันลูกนกขาถ่างนะเพื่อนๆ อาสีก็เชื่อนะครับว่าหลายๆคนเนี่ยเขาก็รู้จักแล้วก็กำลังใช้วิธีนี้อยู่นะ ใครที่รู้จักแล้วก็ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ <laughs> ส่วนใครที่ยังไม่รู้จักเนี่ยมาเดี๋ยวอาสีทำให้ดูลักษณะของรังเพาะนกแก้วเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้นะไซส์นี้เนี่ยก็จะเป็นนกแก้วฟอร์พัสกับนกแก้วหงส์หยกนะถ้าเป็น lovebird หรือว่า cockatiel sun conure เนี่ยขนาดมันก็จะใหญ่กว่านี้เนาะแต่ว่าอันนี้เนี่ยก็จะเป็นของฟอร์พัสกับหงส์หยกนะครับผมปัญหาที่อาสีเจอมานะครับผมนี่ถ้าเราไม่ลองไอ้นี่ใส่นะเราใช้เฉพาะขี้เลื่อยใส่นะเพื่อนๆนี่เดี๋ยวอาสีจะใส่ให้ดูเลยปัญหาที่เราเจอก็คือเวลาเราใส่ขี้เลื่อยลงไปเนี่ยนี่ ปัญหาที่เราเจอก็คือเวลาเราใส่ขี้เลื่อยลงไปเนี่ยนี่เลยแม่นกเวลามันไข่เนี่ยมันก็จะเขี่ยขี้เลื่อยออกข้างๆเนาะมันจะเขี่ยขี้เลื่อยออกมันจะเขี่ยออกข้างๆนี่ประมาณนี้ ประมาณนี้ ปัญหาของแม่นกนะเพื่อนๆเวลามันจะไข่เนี่ยมันก็ชอบเขี่ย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 ไอ้ขี้เลื่อยให้มันไปอยู่ข้างๆอ่ะแล้วตรงกลางที่มันจะไข่เนี่ยมันก็ว่างเนาะแล้วมันทำให้เวลาแม่นกเผลอถีบลูกนกหรือว่าเผลอถีบไข่เนี่ยมันจะทำให้ไข่แตกได้หรือว่าลูกนกเวลาโดนแม่นกทับลงไปเนี่ยมันก็จะทำให้ลูกนกขาถ่างได้นะถ้าเราไม่มีตะแกรงตัวนี้นะปัญหามันก็จะเจอประมาณนี้นะแต่ว่าในเมื่อเราได้สิ่งประดิษฐ์เปลี่ยนโลกขั้นตอนแรกก็คือตัดไอ้เจ้าตะแกรงนี้เพื่อที่จะทำการลองในรังเพาะนะเพื่อนๆเอากรรไกรมา เราก็ต้องตัดให้เหมาะกับขนาดของรังเพาะนะครับ เราก็ขอวัดแบบนี้เลยนะ นี่นะครับเพื่อนๆเราได้ทำการวัดเสร็จแล้วก็ได้ตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมหน้าตามันก็จะออกมาประมาณนี้เนาะนี่เลยเป็นแผ่นสี่เหลี่ยมนะครับนี่หน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้นะครับผมนี่เมื่อกี้เราได้เทียบกับรังเพาะนี้แล้วนะแล้วก็มันก็น่าจะพอดีนะสิ่งที่เราจะทำก็คือเราจะทำการลองไอ้ตะแกรงเนี้ยแทนขี้เลื่อยนะเพื่อนๆนี่เลยทำการลองแบบนี้เลยนะ เราก็ลองไปเลยนะ เราก็ลองไปเลยนะ ผลปรากฏว่ามันใหญ่ไปครับ <laughs> อาสิตัดได้ใหญ่ไปว่ะเมื่อกี้วัดได้ไม่ค่อยดีว่ะเฮ้ยทำไมมันตัดทำไมมันใหญ่ไปอ่ะ เดี๋ยวสิตัดทิ้งก็ได้นะขอตัด2ช่องนี้ทิ้งก่อน ต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยนะครับเนื่องจากว่ามันมีการผิดพลาดทางเทคนิคนิดหน่อยนะแล้วก็ลองไปเลยนะเพื่อนๆถ้าเป็นขนาดนี้เนี่ยก็ถือว่ากำลังเหมาะเลยนะครับไม่ใหญ่ไปแล้วก็ไม่เล็กไปเนาะแล้วก็หลังจากที่เราลองเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ต้องเอาขี้เลื่อยเนี่ย ใส่ลงไปหน่อยนะครับแล้วก็ใส่ลงไปนะ นี่ใส่ลงไปก็จะเป็นประมาณนี้ เวลาแม่นกเข้าไปไข่เนี่ยต่อให้แม่นกจะเกลี่ยขี้เลื่อยออกยังไงก็ตามเนี่ยมันก็จะติดตะข่ายเนาะแล้วก็มันก็จะช่วยได้เยอะมากเลยนะครับผมใครที่ติดตามช่องอาสี่มาเนี่ยก็จะรู้นะครับว่าบ้านอาสี่เนี่ยเจอกับนกขาถ่างบ่อยมากแล้วก็ต้องมาแก้นี่คือแบบหลายตัวเลยแหละก็ตั้งแต่อาสี่รู้จักวิธีนี้เนี่ยก็นกอาสี่เนี่ยขาไม่ถ่างอีกเลยนะเพื่อนๆเดี๋ยวอาสี่จะทำการโชว์ผลงานของอาสี่นะครับว่าหลังจากที่อาสี่ได้ทำการใช้บริการตะแกรงกันนกขาถ่างมาเป็นระยะเวลาประมาณ1ปีแล้วเนี่ยตอนนี้เนี่ยนกแก้วที่มันเคยให้ลูกขาถ่างเนี่ยตอนนี้ผลผลิตมันจะเป็นยังไงบ้างแล้วก็ผลงานมันจะเป็นยังไงบ้างเพื่อนๆรออยู่นี่นะเดี๋ยวอาสี่จะไปเอาไอ้เจ้าผลงานของอาสี่มาให้เพื่อนๆดูนะอยู่นี่รอนะ ยังจำเจ้านก2ตัวนี้ได้อยู่หรือเปล่า2ตัวนี้เนี่ยคือเจ้ากองกับเจ้าแก๊งนะครับผมนี่เป็นนกเลิฟเบิร์ดไม่ขอบตา ถือว่าเป็นนกตัวแรกๆของบ้านอาสี่เลยนะครับผมแล้วก็ไอ้เจ้านก2ตัวนี้เนี่ยเขาก็ได้ทำการเขาให้ลูกกับอาสี่เนี่ยหลายคอกมากแล้วนะครับผมถ้าคิดเป็นเงินแล้วก็ได้ค่าตัวแล้วนะ <laughs> ตอนนี้เนี่ยไอ้เจ้ากองกับเจ้าแก๊งเนี่ยเขาก็มีลูกแล้วด้วยนะครับผมแล้วก็ฟักออกมาแล้วด้วยนะและวันนี้เนี่ยก็เป็นถือว่าเป็นวันพิเศษแล้วก็ถือว่าเป็นฤกษ์งามยามดีนะครับที่เราจะทำการล้วงลูกของเจ้ากองแก๊งออกมาป้อนเนาะก็เจ้าตัวสีเหลืองเนี่ยชื่อเจ้าแก๊งนะครับผมส่วนเจ้าตัวสีเขียวๆเหลืองๆเนี่ยชื่อเจ้ากองนะตัวนี้คือนกสุดที่รักของบ้านอาสี่นะครับผมแล้วก็ส่วนตัวนี้เนี่ยก็คือเมียของเจ้าตัวนี้นะแต่ว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยดุมากจับไม่ได้เลยแต่เจ้าตัวนี้ยังจับได้อยู่นะนี่แล้ว นี่ เจ้าตัวเนี้ยหนีจากบ้านอาสี่ไป4 เดือนแล้วก็กลับมาโอเคเราไม่ได้พูดถึงวีรกรรมของเจ้ากองเนาะเดี๋ยวคลิปนี้อาสี่จะมาเปิดลูกให้เพื่อนๆดูนะถึงเวลาที่เรารอคอย ถึงเวลาที่เรารอคอยนะครับผมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยนี่เลยนี่เลยนี่เลยเฮ้ยเห็นไหมเฮ้ยนี่คือลูกของเจ้ากองแกงนะครับผมซึ่งคอกนี้เนี่ยได้มาทั้งหมด2ตัวด้วยกัน และ2ตัวนี้เนี่ยเป็นนกตาแดงทั้ง2ตัวเลยนะเพื่อนๆถือว่าเป็นสีลูติโน่เหมือนแม่มันทั้ง2ตัวเลยนะครับผมแต่ว่าเพื่อนๆต้องระวังแม่มันนะเพราะว่าแม่มันเนี่ยค่อนข้างที่จะดุนะเพื่อนๆจะสังเกตได้ว่ากรงนี้เนี่ยผมได้ทำการรองพื้นด้วยฟางข้าวโพดแล้วก็ขี้เลื่อยแล้วก็วัสดุสำคัญเป็นพระเอกของเราในคลิปนี้ก็คือเจ้าตะแกรงสีเขียวนะครับผม ดีมากเลยนะเพื่อนๆมันช่วยได้เยอะเลยนะตั้งแต่สิใช้มาเนี่ยคือนกไม่เคยขาถ่างเลยนะวิธีหลอกไอ้เจ้าแกงให้มันออกมาจากรังเพาะเนี่ยก็คือเราหลอกไอ้เจ้าแกงออกมาถึงปุ๊บแล้วก็เราต้องแหย่มือเข้าไปก่อนให้แกงมันมากัดนะไอ้แกงมากัดมือมา มันชอบมากัดมือจากนั้นเราก็เสียบปุ๊บนี่เลยก็หลังจากที่เราหลอกเจ้าแกงให้มันออกมาจากรังเพาะเสร็จแล้วเนี่ยหลังจากนั้นเราก็ทำการเปิดรังเพาะกันเลยนี่เพื่อนๆนี่เพื่อนๆมานี่เพื่อนๆมานี่ เราทำการเปิดรังเพาะกันเลยนี่เลยนี่คือลูกของเจ้าแก๊งนะครับผม นี่เห็นไหม <laughs> ไม่ขนเป็นแบบนี้ครับเนี่ยทำไมขนเป็นแบบนี้ครับเนี่ย แทนแทนแทนทำไมขนเขาเป็นแบบนี้ครับเนี่ย <laughs> ไอ้ก้องแก๊งเองสองตัวถอนขนลูกอีกแล้วใช่ไหมฮะแต่ว่าไม่เป็นไรนะครับไอ้ขนที่มันโดนถอนไปเนี่ยเดี๋ยวอีกสักพักเนี่ยเดี๋ยวมันก็งอกกลับมาแล้วนะครับเพื่อนๆแต่ว่าเพื่อนๆดูสิโอ้โหคอกนี้นี่คือได้ตาแดงทั้งสองตัวน่าจะเป็นสีลูติโน่หน้าส้มนะเพื่อนๆหลังจากที่เราได้ทำการล้วงลูกป้อนออกมาแล้วเนี่ยเราก็เอาเจ้ากองแกงไปเก็บเนาะ โอเคนะครับเพื่อนๆโอเคนะครับผมก็สรุปเลยนะครับผมว่าถ้าเพื่อนๆใช้ตัวนี้เนี่ยเอ้ยนกไม่ขาถ่างแน่นอนอาสี่ฟันธง ทุกคนเห็นเจ้าสองตัวนี้ไหมสองตัวนี้เนี่ยถ้าเป็นเมื่อก่อนนะมันต้องขาถ่างแน่นอน <laughs> ถ้าเป็นเมื่อก่อนนะขาถ่างแน่นอนนะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยอาสี่ก็รู้แล้วนะครับผมว่าต้องใช้ตัวนี้นี่ตัวนี้ช่วยได้เยอะมากเลยนะครับผมนี่เลยนกอาสี่เนี่ยคลอดมาปุ๊บล้วงมาปุ๊บมันก็เชื่องแบบนี้นั่นแหละนี่มานี่มานี่เนาะ เห็นไหมล้วงมาถึงปุ๊บมันก็เชื่องแบบนี้เลยอ่ะโอ้โห มานี่มานี่เร็วมานี่มานี่มา มานี่ไอ้เจ้ากองแกงเล็ก โอเคนะครับผมและสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็เพื่อนๆครับก็อย่าลืมไปหาทำใช้ด้วยนะครับนี่แบบนี้เลยนะราคาไม่แพงนะครับผมราคาย่อมเยานะหาซื้อได้ง่ายตามท้องตลาดนะครับผมนี่เลยหาซื้อได้ง่ายตามท้องตลาดนะป้องกันนกขาถ่างได้ดีเยี่ยมเลยนะครับผมอาสี่ไม่ได้มาขายของนะแต่ว่ามาแชร์ประสบการณ์มาแชร์เทคนิคดีๆให้เพื่อนๆนะนี่ใช้ตัวนี้ช่วยได้เยอะมากเลยนะแต่ว่าถ้าใช้ตัวนี้แล้วอย่าลืมใช้ตัวนี้ด้วย ถ้าใช้ตะแกรงแล้วอย่าลืมใช้ขี้เลื่อยด้วยนะครับผมเพื่อทำการมันจะได้ซับของพ่อแม่นกได้เนาะและสำหรับคลิปนี้เนี่ยอาสี่ก็ขอตัวเพื่อนๆลาไปก่อนนะครับผมสุดท้ายนี้ครับเพื่อนๆครับ กดติดตามให้อาสี่ด้วยนะครับแล้วก็เจอกันใหม่พีหน้าบ๊ายบาย